Together
Beproallgen ย่อมาจาก Be Professional
ฮัลโหลทุกคน WOOD PLANNER กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษกลางปีของเราเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูแบบ Exclusive นะครับว่าสำนักงานตัวแทนของคุณปรีดีภัทรสิทธิเวชหน่วย Beproallgen เนี่ยวันนี้กิจกรรม Mid Year Plan เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะไปดูแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เช้าแบบนี้เราต้องเล่นเกมทำกิจกรรม Break the Ice กันหน่อยแล้วทุกคนให้มัน Active นะครับ พร้อมรับมือกับกิจกรรมทั้งวันนี้เลย
ค่ะและ
ค่ะ แนนชุติมาสมมิสกุลนะคะ บีโป65 ค่ะ
ค่ะและ
ในช่วงแรกนะครับพี่โหดกับพี่ต่อพงศ์ก็มารายงานผลผลิตของหน่วย Beproallgen และผลผลิตของทั้ง Division 12 ของเราเลยนะครับ
อันนั้นเป็นคะแนนที่บวกได้แน่นอนไม่แบบไม่ยากนะครับ พี่โอ๊ตพูดเรื่อง B4 อันนี้เราพูดภาพรวม
ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาครับ และวิทยากรในวันนี้นะครับก็คือพี่ก๊อกจาก G Academy นะครับมาให้ทั้งความรู้ให้ทั้งแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆพลังตัวแทนในหน่วยของเรานะฮะ
นะฮะตัวผมเริ่มต้นจากไม่มีตลาดเลยนะฮะแล้วก็นั่งรถเมล์ ทำงานอยู่4 ปี ทำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เกิดคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณไม่คิดจะทำจงซีเรียสแต่ว่านั่นคือจุดตกต่ำในชีวิต
เสร็จกิจกรรมในช่วงเช้าไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาทานอาหารที่ International Buffet ของโรงแรม Pullman Bangkok นะฮะทุกคน เมนูเนี่ยน่ากินทุกเมนูเลย กิจกรรมในช่วงบ่ายก็เริ่มขึ้นแล้วทุกคน มอบรางวัลถ้วยนกอินทรีให้กับตัวแทนที่มีผลงานโดดเด่นในเดือนที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็มีการโปรโมท PR กิจกรรมของหน่วยของเรานะฮะ แนะนำว่าตัวแทนทุกคนเนี่ยต้องเข้าเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวแทนทุกคนรอคอยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาแบ่งกลุ่มกันนะฮะ แต่ละกลุ่มจะต้อง brainstorm คิดไอเดียนะครับ เพื่อที่จะเอาชนะนะครับทุกทีมให้เราเนี่ยเป็นหนึ่ง และได้รับรางวัลสุดพิเศษในวันนี้ไป
ประมาณ2 คน ค่ะ แรกเนี่ยเขาขมวดมาได้ดีแล้วก็ ทำให้เรารู้ว่าคุณวุฒิต่างๆเนี่ยมัน
เองนะครับ แล้วคะแนนก็เราก็ไม่
ขอเสียงคะแนนของทีมที่ 3 Ray of Destiny เลยครับ ทีมที่2ทีมชนะเลิศเลย ทีมที่ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งใน Together
และทีมที่ชนะในวันนี้ก็คือทีม Together นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ดิฉันธนาใสตั้งวงชัย ปีนี้
และวันนี้ตัวแทนทุกคนจะต้องมาประกาศเป้าหมายของตัวเองนะครับ
ขอ10 ล้าน
ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ทุกคนเลยนะฮะ ช่วงสุดท้ายก็เป็นช่วงการประกาศ mini trip special trip ของหน่วยของเรานะครับ ก็จะไปกันที่พัทยาทุกคนน่าสนุกมากๆ เป็นกิจกรรม Yacht Beach Club นะครับสำหรับวันนี้ Wood Planner ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หมดเวลาแล้ว โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย